สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีมังกรนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดเดือนมกราคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะ มารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ปักแรกเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไร การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ เรามาเริ่มจากการงานนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยชาวราศีมังกรด้วยนะคะ การงานนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ใช่สัปดาห์ การงานปักแรกเดือนเมษายนนะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ขุนแผนกนางพิมพิลาไลยนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ พระเทวฤาษีนะคะ ไพ่ใบที่สาม ไพ่พญาราชสีห์นะคะ ปักแรกเดือนเมษายนนี้นะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะมีการได้พูดคุยนะคะ ในในหน้าที่การงานนะคะ มีสถานการณ์หรือว่างานอีเวนต์ใหญ่ๆเข้ามาในช่วงนี้เป็นได้นะคะ มีเมตตามหานิยมนะคะ เพื่อนที่ทำงานดีนะคะ ผู้ใหญ่สนับสนุนในที่ทำงานดีนะคะ เป็นไพ่ของการเดินทาง การได้เรียนรู้ใหม่ๆ การได้เลื่อนตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะ การรวมกลุ่มกันที่คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ กับคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นได้เลยนะคะ ใครรอคอยอะไรที่ใหญ่ๆ การเลื่อนตำแหน่งการเดินทางต่างประเทศนี่โดดเด่นมาก ใครอยู่ในส่วนของราชการก็ยิ่งดีนะคะ งานจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น มีโอกาสมีจังหวะดีๆเข้ามาหยิบยื่นให้คุณในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณคว้าเอาไว้นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณน่ะมีภาวะของการมีชื่อเสียง มีประสบ มีมีความสำเร็จเข้ามาได้ในช่วงนี้นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงินนะคะ แล้วการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะ ใครที่มองหาถึงการศึกษาต่อ คุณก็มีเกณฑ์จะได้การได้เดินทางได้ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นหรือต่อยอดการเรียนรู้เพื่อต่อยอดการงานของคุณได้นะคะอ่ะการเงิน แล้วการเงินเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนเมษายน ชาวราศีมังกร การเงินพระนางสุรัสวดีนะคะ การเงินดีนะคะ เข้ามาด้วยปัญญาด้วยความสามารถด้วยความเก่งของคุณเลยทีเดียวนะคะ เออ หลายคนอาจจะแบบ เออยังมีความแบบต้องการนะ บางคนเนี่ยมีเงินเข้ามาดีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เอ้ย อยากมัน มันต้องประสบความสำเร็จกว่านี้สิ มันต้องได้มากกว่านี้สิ ได้อยู่เหมือนกันเนาะ เออ ใบที่สองนะคะ ใบที่สองเป็นพระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีคุ้มครองผู้ใหญ่คุ้มครองนะคะ เงินทางไกลเงินออนไลน์หรือเงินอะไรที่เกี่ยวกับราชการเนี่ย โดดเด่นมาก หรือผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินโดดเด่นมากในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ พระแม่ธรณีนะคะ อสังหาริมทรัพย์นะคะ ใครทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ มีเกณฑ์จะมีเงินเข้า มีเกณฑ์จะได้บ้าน ได้ทรัพย์สิน ได้ที่ดินนะคะ การซื้อการขายไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีเงินเข้า ตลอดในช่วงปักนี้นะคะ มีโชคมีลาภด้วยใต้สำรับพระแม่ลักษมีนะคะ การเงินที่หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณเข้าทางธรรมหมั่นทำบุญทำทาน แล้วก็ดูแลพระในบ้านดีๆ บุญหนุนนำนั้นจะส่งผลให้คุณนะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะ แต่แต่ระมัดระวังด้วยนะคะ ความใจดีมีเมตตาของคุณมันก็ทำให้เงินหลั่งไหลออกไปได้อยู่เหมือนกันนะคะ ระมัดระวังตรงนี้นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความรัก ความรักเป็นอย่างไรในช่วงปักแรกเดือนเมษายนชาวราศีมังกรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ความรักเป็นอย่างไร ความรักนะคะ ว้าว ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ความรักนี่มากับความมั่นคงนะคะ คนโสดถ้าคุณยังไม่มั่นคง คุณอาจจะยังไม่มองหาถึงความรักได้นะคะ ความรักมันต้องมาพร้อมกับความมั่นคง ทั้งทางฐานะการเงินความเป็นอยู่ ไพ่ใบที่สองพระอินทร์นะคะ อื้อหือ เป็นไพ่ของความรักที่โรแมนติก ไพ่ของผู้ใหญ่ ไพ่ของการที่มีชีวิตที่ดีแล้ว อืม ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะสำหรับคนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวเนี่ยครอบครัวดีนะคะ ครอบครัวดีมีความสุขความสำเร็จนะคะ อยู่กันแบบว่ามีแต่ความมั่นคงเลยทีเดียวนะคะ ความรักที่โรแมนติกใส่เติมให้กันหน่อยก็ดีนะคะ อืม อันเดียวที่จะเตือนที่จะบอกก็คือระมัดระวังครอบครัวคุณครอบครัวเขาที่มีหรือเพื่อนฝูงที่มันมีความไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณหรือมีอะไรที่ทำให้คุณว้าวุ่นใจสักหน่อยนอกนั้นดีหมดเลยนะคะ เป็นไพ่ของความมั่นคงอยู่กันด้วยเหตุและผลอยู่กันด้วยตามอยู่กันด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ว่าด้วยความรักอย่างเดียวอะแต่อยู่กันด้วยเอ่อเหตุผลความมั่นคงทางฐานะอยู่กันด้วยในหลายๆปัจจัยนะคะ ในหลายๆความความหมาย ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่เข้ามาและมีเกณฑ์จะย้ายอยู่อยู่ด้วยกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ใจเย็นเนาะ การที่ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลย ในในความรวดเร็วนั้นน่ะ อาจจะทำให้คนรอบข้างเพื่อนฝูง ครอบครัวคุณครอบครัวเขาไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นระวังตรงนี้นะคะ แต่ความรักดีหมดเลย คนที่จะเข้ามานะคะ มีเกณฑ์ที่เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีอิทธิพลเป็นได้ เป็นคนที่ เอ่อประสบความสำเร็จระดับสูง มีทรัพย์นะคะ มีทรัพย์ มีตำแหน่งเป็นได้เลย คนที่เกิดเดือนมิถุนาหรือลัคนาราศีเมถุนหรือชาวต่างชาติเนี่ยโดดเด่นมากในช่วงปักแรกเดือนเมษายนนี้นะคะ ความรักดีนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะคะ อาจจะมีการต้องห่างกันหรือไกลกันด้วยภาระหน้าที่เป็นได้นะคะ ไม่ว่าอยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้มีความมั่นคง แล้วก็ดูแลเอาใจใส่รักกันให้มากๆ เติมความโรแมนติกให้กัน แล้วจะดีกับความรักความสัมพันธ์นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีมังกรไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยชาวราศีมังกรด้วยนะคะ ขอครูบาอาจารย์อวยพรนะคะไพ่อยากบอกอะไรในเดือนเมษายนปักแรก ไพ่ใบแรกนะคะ โมรานนะคะ ระมัดระวังการที่เราจะเสียใจด้วยคนที่เรารักนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่ของเทพพังคารนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ไพ่บารมีบุญนะคะ บารมีบุญส่งเสริมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ยึดมั่นถือมั่นในบุญนะคะ หมั่นทำบุญทำทานนะคะ ช่วง ปีเอ่อปีใหม่ไทยนะคะ ก็ลองถ่ายโคกระบือหรือทำบุญทำทาน ลงทานยิ่งดีนะคะ ทำบุญทำทานบุญจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จ มีบุญบารมีนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังก็ได้ พลังของการไปต่อ พลัง แรงบันดาลใจเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นการก้าวไปข้างหน้าก็มองคนรอบข้างด้วยนะคะ ใส่ใจคนรอบข้างแล้วจะดีนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ พวกช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปค้ำประกันใครนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ระมัดระวังคนใกล้ชิดทำให้คุณรู้สึก เสียใจได้นะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ หมั่นเข้าทางธรรมบารมีบุญจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะ สำหรับคนที่เกิด ชาวราศีมังกรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ